ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ທຸລຽນມາ เราจะลองมาปอกเบิ่งคือเราเห็นอยู่ในคลิปเนาะ ทุเรียนที่เราซื้อมาก็จะเป็นพันธุ์แบบทุเรียนน้อยๆเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันพันธุ์หยังเนาะ เราจะมาลองปอกเบิ่ง เราจะมาลองกินเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ รสชาติมันจะดีบ่ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่ก็แม่นทุเรียนที่เราเว้าเมื่อกี้เนาะ ทุเรียนที่เราจะมาปอกมื้อนี้ ข้าพเจ้าก็บ่มีความรู้เกี่ยวกับหมากทุเรียนปานใด แต่ว่ามันมีโลโก้อยู่นี่เนาะ เขาจะเขียนว่า เบิ่งโลโก้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้คล้ายคือกับ อ่า ออ ย บริษัท อ่า เกี่ยวกับกวด กวดแบบ อ่า คุณภาพ ออ ย จังนี้นะ ของไทยเนาะ ยังจะมีเบอร์โทรแล้วก็มีอีเมลเนาะ ทางด้านล่างจะเป็นโลโก้ โลโก้ของบริษัทจัดส่งหมากทุเรียนจังนี้แหละ คือสิแม่น แต่ว่าเป็นภาษาจีน ตัวนี้บ่ฮู้เนาะ เป็นภาษาจีน สีหมากทุเรียนนี่ก็เป็นสีงามขนาด แต่มันเป็นหมากทุเรียนพันธุ์น้อยเนาะ บ่ฮู้ว่าแม่นพันธุ์หยัง ถ้าว่าผู้ใดฮู้ว่าหมากทุเรียนพันธุ์นี้แม่นชื่อหยังเนาะ comment อยู่ใต้คลิป คิดว่าหมากทุเรียนหน่วยนี้จะมีประมาณสามภูเนาะ อันนี้จะแม่นหนึ่งภูเนาะ เขาจะฮ้องว่าภูเนาะ อยู่ในบ่อนเราจะกินมัน หนึ่งภู อยู่นี้อีกภูหนึ่ง เป็นสองภูเนาะ อันนี้ก็คือได้อยู่เป็นภู ภูหนึ่งคือกัน แต่ว่ามันน้อยเนาะ กินบ่ได้ตัวนี้ อีก อ่า นี่อีกภูหนึ่ง เป็นสามภูเนาะ หนึ่งภู สองภู แล้วก็สามภู สามภูตัวนี้นะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ด้านมะทุเรียน แนะนำให้รู้เกี่ยวกับว่าชื่อหรือว่าพันธุ์ของทุเรียนนี้อยู่กองคลิปเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เราจะเริ่มผ่าเลยเนาะ เราจะเอาลงมาผ่าอยู่หลุมเนาะ เพราะว่าอยู่โต๊ะนี้เราผ่า ผ่าบ่ได้เนาะ จะเอาลงมาผ่าอยู่พื้น เพราะมันบ่สะดวกที่จะผ่าอยู่โต๊ะนี้เนาะ เราจะผ่าอยู่พื้นกับลูกนี้เนาะ ก่อนอื่นเราต้องหักเอากิ่งอันนี้ออกก่อนเนาะ ก่อนอื่นเราจะตัดก้นมันนี่ก่อนเนาะ ตัดก้นเพื่อให้มันเห็น อ่า เห็นบนนะเราจะเจาะเนาะ นี่อันนี้ออกมาก็เห็นภูมันละ นี่จะเป็นห้องจังนี้ เราจะเริ่ม อันเป็นห้องจังนี้นี่มันจะมีมากเนาะ มีแกนมันอยู่ แม่นเราจะเอากินได้ เราจะเจาะจะนี่แล้วเนาะ อันนี้พาดพาอยู่นี่ พาอยู่นี่ โอ้ นี่คงผิดพลาดไปแล้ว โอ้ ที่ภูมิเนาะ เพราะว่าในนี้มันแบบเจิดเนาะ คิดว่านี้พาคงจะยาก โอ้ย คงผิดหวังไปแล้ว โอ้ น้ำมันคมขนาด ผิด อืม ตกไปแล้วเนาะ ตกนะ นี่เบิ่งมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นผู้อย่างนี้ จะลองชิมเบิ่ง เบิ่งว่ามันเป็นอะไรเนาะ รสชาติ อืม อืม รสชาติดีเนาะ แซ่บเนาะ
Amazing!
เวลาเราผ่าทุเรียนเราก็คือเห็นนะเนาะ ทุเรียนมันจะบ่ค่อยงามปานใด มันจะเป็นมะรุตุติด ผ่ามันจะยากหน่อยนึง แต่ว่าเนื้อมันนี่งามดีเนื้อมัน มักทุเรียนนี้รสชาติมันจะออกหวานๆเนาะ รสชาติดีหลาย ถ้าคนมักก็ว่าแซ่บเนาะ ถ้าคนบ่มักมันจะกินเหม็นหน่อยนึง คนที่มักนี่กลิ่นมันจะหอมเนาะ เขาจะว่าหอม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป บาย.